สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official ค่ะ อ่า ระยะเวลาปิดวงเนาะยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมา เที่ยวภาคเหนือนะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัด ลำปางนะคะ วันนี้อยู่ที่พระธาตุ ลำปางหลวง <laughs> ถูกยัง หลายเทค พระธาตุลำปางหลวงค่ะทุกคนเข้ามานะคะ บรรยากาศก็จะ เป็นอย่างนี้ แต่ขอแนะนำว่าคิดผิดนะคะ อย่าใส่เสื้อเปิดไหล่นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก
เจอกันหรือยัง
พี่ปอมเข้าไปไหว้แล้วเรียบร้อย การุณา ถอดรองเกิบ รองเกิบรองเท้าค่ะ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วเราก็จะ ไปไหว้ด้านในกันค่ะ ขออนุญาต ถอดหมวก เราก็จะมาไหว้นะคะ ขอพร ด้านหน้านะคะ อ๋อเป็นพระธาตุ ประจำปีวันเกิดส้มป๊อกนะประจำปีเกิด อันนี้นะคะ แล้วก็ถือว่ามาทางสายมูเนาะพี่ปอมเนาะ
ใช่
นี่ค่ะ พี่ปอมก็
แล้วก็
อธิษฐานขอพรเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้กี่ปีนะที่พี่ปอมบอกว่า
สิบสามปี
สิบสามปีได้มาเยือนเหนืออีกครั้งหนึ่งแต่ลำปางไม่เคยมาไหม
ผ่าน
ผ่านใช่ไหม
ไม่ได้แวะเลยผ่าน
อ๋อผ่านไม่ได้แวะแต่ส้มป๊อกมาครั้งแรกค่ะ มาเที่ยวลำปางครั้งแรกแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่กันต่อนะคะ อ่ะขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พูดได้ค่ะพูดได้ เอ้ยไม่เป็นไรพูดได้ค่ะ
พระธาตุประจำปีเกิดส้มป๊อกอยู่ข้างหลังครับ
อ๋อเราต้องไปได้ ขอบคุณพี่มือกล้องด้วยนะคะทุกคน ไม่กล้าพูด
เป็นไกด์ของเราวันนี้นะครับ
ไกด์หรือกับไกด์หรือเกา
ไกด์
เกาใช่ไหม
ไกด์สิ เออขอถ่ายด้วย
ไม่ได้ ภาษาใบ้ฟังไม่รู้
ถ่ายรูป มาถ่ายรูปคนดิเราจะได้รู้ ถ่ายรูป ถ่ายเด็กจากใจดีอ่ะ ถ่ายถ่ายคนเลย จะส่งไปให้พี่รอง ไอ้ยีรีถ่ายเด็กถ่ายเดี๋ยวส่งให้ให้ลำไย ก่อนต้องยืนนี้จะให้เห็นไง ไม่ต้องไปเข้ามาละเดี๋ยวให้ถ่าย ถ่ายแล้ว ยืนเลย
ตรงนี้มันโล่งมากได้
ให้เขาเดี๋ยวส่งให้เขาดูก็ได้
ต้องเดินไปยืนถ่ายตรงนู้นเดี๋ยวผมไปถ่ายตรงนู้นให้
ให้เด็กๆมันถ่าย ถ่ายสิ แล้วเมื่อกี้มีคนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเดิน
กี่นาทีแล้วคะเนี่ย
หกแล้วครับ
ประมาณนี้ค่ะ แต่ช่วงนี้เรามาตอนเรามาตอนนี้เนาะ
จาก อากาศ
เรามาตอน
บ่ายครับ
ตอนบ่ายแดดก็เลยแรงนะแดดก็เลยแรงนิดนึงเราเข้าร่มมันก่อน
อืม ใช่ นะครับก็จะมี ท่านนะครับก็จะมาสักการะบูชา
เพลงนี้มากค่ะทุกคน
อืม
กาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่ง
ป๊อกอยู่ทางนี้แหละป๊อก แต่พี่เขาน่าจะพาเราเดินไปทางนู้นแหละอืมเพราะว่าจะมี ใช่ครับจะมีอะไรเนี่ยคุ้มอะไรเนี่ยมา เดินทางนี้ใส่รองเท้าสีขาวมากเลยบนเลย เพิ่งรู้ ใช่
ก็คือรองเท้าพี่ปองของเขาเขาเป็นแฝดกันทางนี้
ยังส้นนะ
เป็นแฝดกัน
เดี๋ยวรบกวนศิลปินแล้วก็สไตลิสต์ยืนถ่ายรูปตรงนู้นนะครับ
สไตลิสต์
สไตลีด ลาลิสเลย
ไปมองที่ร่มนั่นเพราะถ้ามองแสงแล้วมันไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเราไปเลือก
อ่ะปิดคลิปเลยครับ อี พี แรกพระธาตุลำปางหลวง
อ่ะ พระธาตุลำปางหลวงนะคะวันนี้นะคะก็ได้มาเนาะได้มาสมใจ นึกแล้วนะคะก็
เป็นพระธาตุประจำปีด้วย
เนี่ย เป็นพระธาตุไม่ใช่พระธาตุประจำปีเป็นพระธาตุ ประจำปีเกิด ใช่ไหมประจำปีเกิดส้มป๊อกเองนะคะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่ดอยสุเทพ
ขอบคุณนะคะทุกการรับชมนะคะไว้เจอกัน ไปไหนต่อนะดอยสุเทพ
ใช่
สถานีหน้าครับดอยสุเทพ
อันนี้เป็น อี พี แรกทริปเหนือ
ใช่ค่ะ
วัดแรก บ๊ายบาย